หวัดดีครับผม ผมชื่อไข่ดาวครับ เป็นพันธุ์เปอร์เซีย ผมมีขนยาวๆ แต่พ่อพาไปตัดขนนะครับ แม่ผมเป็นพันธุ์เปอร์เซีย ที่เขาบอกว่าเป็นโรคส่วนตัวสูง แต่มันก็นิดหน่อย พอเจอคนแปลกๆผมก็หลบ หลบ หลบ แล้วก็หลบเนี่ย มองทำไมเนี่ย ไข่ดาวมีมุมโปรดอยู่สองที่ นี่ก็คือหน้าบ้าน คัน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  พ่อเรียกเข้าบ้านแล้ว ขอดูหน้าบ้านแป๊บหนึ่งได้ไหม แป๊บหนึ่งนะพ่อนะ นั่งดูสัตว์แป๊บหนึ่งนะ นิดเดียว ขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ ขอใช้สมาธินิดนึง อืม สบายใจ มุมโปรดของไข่ดาวก็คือระเบียงอีกที่หนึ่งครับ พ่อแม่ปลูกต้นไม้ให้ดูเล่น ชอบมากที่สุดเลย นอนได้ทั้งวัน วันนี้จบลงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บ